กุมารทองนี่ครับมันมีความเฮี้ยนนะฮะก่อนที่จะย่างก็ต้องมีหาอุปกรณ์มาก่อนครับเตรียมการนะฮะมีฟืนก็จะไม้มะยมตายพายไม่รักตายพายไม้มงคลนะครับไม้กันกงกันเกาทำพิธีกรรม ไม้หลายอย่างครับย่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปลุกเสกอีกใกล้อีกครับ9 วัน 9 คืนเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ในความคิดตอนนั้นว่า อยากให้มันเฮี้ยนจริงๆก็เฮี้ยนจริงๆครับทำให้เณรแอเข้าไปอยู่ในคุกต้องใช้วิบากกรรมไป การเมื่อกุมารทองทำกุมารทองนะครับนะฮะมันทำแบบว่าเราต้องการให้แบบว่ามันบางคนก็บอกเอาบูชาของกุมารทองไปแล้วไม่เห็นเนี่ยออกมาเห็นอย่างในโทรทัศน์เลยครับ หนึ่งจะมาด้วยเทพนิมิตมาทางจิตอาวรณ์มาด้วยลางสังหรณ์นะฮะเทพนิมิตเขาว่าฝันนะฮะกุมารทองบอกเลยเทพนิมิตมาในจิตอาวรณ์เป็นลางสังหรณ์เนี่ยไม่จะไปไหนจะเกิดอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นจะบ่งบอกนะฮะถ้าเราไม่เห็นคนอื่นก็ต้องเห็นครับกุมารทองจะวิ่งในบ้าน เพราะเรามีความเชื่อคนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คนแล้วก็เสร็จแล้วมันก็มีปาฏิหาริย์มากมายครับหนึ่งทำให้เกิดโชคลาภให้หวยให้เบอร์ นะฮะถือง่ายขายคล่องธุรกิจการงานการเงินเรียกเฝ้าบ้านได้เป็นยามเฝ้าบ้านได้ครับนะฮะ เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มันเนี่ยแบบว่ามันจะเมื่อก่อนแบบว่ากุมารทองเราตัวนี้มีฤทธิ์มากที่9 วัน 9 เดือนว่าให้ไปทำร้ายคนอื่นให้เกิดความวิบัติก็ได้อยู่ที่เราครับเราบังคับได้หมดครับแต่แล้วต้องเลี้ยงเขานะครับมีข้าวมีอาหารให้กินเหมือนเลี้ยงเด็กกุมารทองไม่มีคำว่าโตครับเรียกว่ากุมารทอง นะเวลาจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมันจะบ่งบอกมีอิทธิฤทธิ์อย่างมากมายให้หงให้หวยให้เบอร์มีความเชื่อ แล้วก็ทางโชคลาภการงานและการเงินช่วยเหลือเราได้ นะฮะคนเรานี่มันก็มีความเชื่ออยู่แล้วนะครับ นะฮะเป็นทางเมตตาแต่ว่าทำให้เราเกิดความวิบัติขนาดผมนี่ฮะจะเล่าให้ฟังกุมารทองตัวนี้นะไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะฮะ มันแม้ขนาดผมเข้าไปอยู่ในคุกกุมารทองยังตามเข้าไปได้การที่เขาเข้าในคุกแล้วคุกเขาก็ฝังอาถรรพ์ฝังบาดแตกแสลกขาดทำพิธีไว้เรียบร้อยก่อนที่จะสร้างคุกครับกุมารทองเข้าไป นะฮะ ไปลงควานเณรแอเหมือนกันเณรแอก็ใช้พระเวท สะกด ไว้หมดนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ครับกุมารทอง ผมมีเรื่องกุมารทองนะครับ เรื่องกุมารทองนี่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางคนบูชาของอาจารย์เณรแอไปนะครับนะฮะมันก็เกิดความปีอิทธิปาฏิหาริย์เกิดโชคเกิดลาภเกิดมั่งเกิดมีธุรกิจการงานการเงินเล่นการพนันได้หมดนะครับ นะฮะแต่เราต้องรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ นะฮะภาวนาคาถา กุมารทองด้วย มันจะเกิดความอิทธิปาฏิหาริย์ได้ทันทีแหละครับ แต่กุมารทองที่ย่าง9 วัน 9 เดือนนี่โหมันเฮี้ยนจริงๆครับ ผมย่างเด็กมาเป็นแอร์เป็นพันนะครับผมไม่ใช่มาเป็นร้อยครับ ย่างมาทำน้ำพายด้วยผีโดยเฉพาะเลยครับเรียกว่าปิ้งย่างต้องเณรแอฉายานี้ไม่ได้มาอย่างโชคช่วยเลยครับได้มาอย่างฝีมือล้วนๆเลยครับ นะฮะกุมารทองนี่มันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างมากมายนะฮะแล้วแต่อยู่คุณจะใช้ก็แล้วกันครับ ไปทำคนรักกลับคืนมา หรือว่าช่วยเหลือเรื่องการงานหรือการเงินธุรกิจขายซื้อง่ายขายคล่องขายที่ดินก็ได้นะฮะ แต่ว่ากุมารทองนี่มันทำให้เกิดความวิบัติมากทีเดียวเลยครับเรียกว่าไปอยู่นั้นเป็นเรียกว่าไปชดใช้กรรม นะทำกุมารทองตัวนี้มันเฮี้ยนเนี่ยสะกดไม่อยู่จริงๆครับมันเฮี้ยนเกิดความวิบัติในครอบครัว เรียกว่ามนุษย์ที่จุดที่มนุษย์ ไม่ต้องการที่ไปอยู่มันก็ต้องไปอยู่จนได้เพราะกุมารทองจริงๆครับเรียกว่าย่างยังไม่เสร็จตำรวจก็มาตั้งข้อหาอาตมาเป็นแอร์เณรแอเป็นฆาตกรครับ ผมไม่ได้ไปฆ่าเด็กเด็กนี่เขาไปเจอที่เขาเอามาให้เองครับไปเจอแต่ตามถนนหนทางเขามาให้เรียกว่าเป็นชาวปนะมาให้เณรแอทำพาชาวปนะจุดศพจิตเด็กเณรแอก็ไปย่าง นะฮะ ย่างทำเดกุมารทอง ให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์นี่ครับมันก็เกิดจริงๆครับ ทุกวันนี้ก็กลับมาแล้วก็เลี้ยงดูเขามีข้าวมีน้ำให้กินทำอะไรนั่นให้กินเรากินยังไงเขาก็กินอย่างนั้นครับ นะฮะ
อาจารย์แล้วไปเจอวิบากกรรมตรงไหนบ้างนะครับอาจารย์เช่น
ปาฏิหาริย์จริง ในคุกสิครับเราสูงแล้วไปต่ำต่ำได้ยังไงจุดที่มนุษย์ไม่ต้องการ
ก่อน ครับ ก่อนที่จะเข้าไปในคุกนี่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหลังจากที่ย่างไหมครับ
แปลกหลายอย่างกว่าจะเกิดขึ้นนะฮะ
ครับมีเช่นอะไรบ้างครับ
แปลกเกิดความวิบัตินะฮะสิ่งไหนไม่ได้ก็ไม่สิ่งไหนจะได้ก็ไม่ได้สิ่งไหนไม่ดีก็จะไม่ก็ดีครับไม่เกิดความวิบัติหมดฮะมันอุดอัดปัดปิดนะดวงชะตาเราหมดนะครับ
อ่า อ่า
ช่วงนั้นเรามีชื่อเสียงมาก คนมาหาเราวันหนึ่งเป็นพันน่ะเป็นร้อยเป็นพัน คนเรามันมาไวก็ไปไวมียศก็ต้องมีการเสื่อมยศมีลาภก็จะมีการเสื่อมลาภ มีสรรเสริญก็ต้องมีการนินทา เหมือนคนเราลองทำ YouTube แบบนี้นะครับมีคนไม่ก็ชอบก็มีไม่ชอบก็มีนะฮะยังไงก็ขอฝากไปด้วยครับยังไงก็ให้มีเณรแอร์จุดมีจุดยืนในตัวเองบ้างครับ ที่กดไลค์กดแชร์ทีครับมาดูกันเยอะๆนะครับ เมื่อเกิดความวิบัตินะฮะ
อ่า
เกิดความวิบัติมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหา
ครับ
นะฮะ
อย่างเช่นอะไรไม่
เรียกว่าวิบากกรรมเนี่ย
พอจะได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันกุมารทองมันก็บ่งบอกอะไรตัวนี้มันเฮี้ยนจริงๆครับ